โอเคก็ไปต่อเถอะ ต่อเถอะเราไปต่อเถอะนะ
Did anybody else survive?
มีรูด้วยเนี่ย ไปยังไงเนี่ย เดิน เดินเดิน
Sure enough,
เดิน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 
he finds another.
เดินเดินเดินไปแล้ว
He finds me.
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีภารกิจด้วยว่ะ
We talk for a spell.
อะไรอะ
There's a bit of the Bastion's power in that crest, enough to point the way to the cores.
not ผมไม่รู้นะว่าคุณต้องการสิ่งนี้อ้าวไม่ใช่เหรอ ทำไมอะ อ๋อต้องการอย่างอื่นอีก
All I tell him is to set that core of his on the monument there.
เฮ้ยทำไมอะเอาไปใส่ไว้ตรงนั้นเลย ไม่ใช่ น็อตต้องใส่ตรงนั้นอ้าว ไม่ใช่
I try to let the kid down gently.
อะไรวะ
This is the Bastion, all right,
ส่งภารกิจหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
except no one else showed up.
หมดแล้ว
Always much to say.
หมดแล้วไม่มีอะไรละ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า จากนั้นก็มาที่ตรงนี้กดตัว E นะ ปักเชือก
And just like that, the Bastion comes alive.
โอ้โห
Starts growing again,
ดินแดนจากไม่มีนะฮะกลายเป็นมีได้เลยฮะ
growing stronger.
เหมื
Kid's gotta put its power to good use.
อนเป็นการ หาไอเทมเพื่อมาสร้างโลกใหม่นะ
Now the Bastion can send him even farther into the wild unknown.
ป ระมาณนั้นหรือเปล่า ผมไม่ศึกษามากนะสำหรับเกมนี้ผมแค่เล่นสนุกสนุกสนานสนานเท่านั้นเอง มันมี3ทางเลือก แต่ไปไม่ได้นี่หว่าทางนี้ไปได้มันมีสีอยู่เนี่ย
Kid ponders what to build.
ยังไงอะ กดตัว E โอ้โห
Makes time to sample spirits from the land's personal supply.
เฮ้ย เปิดเลเวล 2 โอเค
Squirt cider will toughen you right up.
เปิดเลเว ล 2มาแล้ว จากนั้นโอ้เรามีโอกาสแก้ได้นี่หว่า
Too bad about the musty aftertaste.
แก้อันอื่นได้ปะ โอ้แก้ได้ทุกอันเลยนี่หว่าแรม แล้วทำไงอะ ตรงนี้ไปไม่ได้อะ เฮ้ยทำไงวะ เฮ้ยมันมี2บ้านที่ไม่เปิดเนี่ยทำไงอะ เฮ้ยทำไงไปต่อ ไป
Kid don't know what's out there waiting for him.
เฮ้ยนี่ไงดินแดน กดตัว E
The Skyway. Now the kid can ride the wind to distant lands.
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะ เราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เราสามารถเลือกบินไปที่ไหนก็ได้ยกเว้นตรงนั้น งั้นเราไปตรงนี้ ไฟบิน โยฮู
Now he lands at the intersection between bad and wrong.
ว้าวมาแล้ว โอ้ยเจ็บ เจ็บแขนเลยอะ ไงอะ
Ought to be a core down one of these twisted streets.
เฮ้ยเก็บไอเทมก่อน
But which one? He heads for the squat steps.
ไปได้อีกพีนี่ว่ะ
Won't be no field trip this time.
เฮ้ยแม่งทางมัน มีเยอะว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห เออ
Scumbag can digest just about anything.
เฮ้ย โอ้ยได้ดาบ
It's quick for space
เปลี่ยนไอเทมใหม่แล้วเว้ยเป็น ดาบ
and enough to throw.
โอ้โหแม่งโคตร ควันเร็วเลย โอ้โห เก็บไอเทมเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว จะว่าไป ในด้านนี้ไม่มีอะไรเลย
Up north is where the gas fella foreman used to live,
เฮ้ยแม่ง ไอ้ตกลงกูต้องไปด้านไหนเนี่ย
tending flock.
โอ้โห กูมาถูกด้านหรือเปล่าเนี่ย เออแม่ง F U โอเคจบ ฟันเร็วฟันเร็วฟันเร็ว เก็บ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  เย
Gas fellas all dress alike.
้ ได้ XP ได้ไอเท มมาแล้ว
Each one do the same thing.
โอ้โห เฮ้ยมีหลายทางเดินว่ะทำไงดีวะ
And there it is, but it's locked down tight in an alloy cage.
เฮ้ยที่นี่ ที่ไหนใครรู้บ้าง เฮ้ยผมเจออะไรอ้าว มันล็อกว่ะ
A bluffy old foreman's keeping his fellas in check, almost
ชิบ หายแล้ว โอ้โห
showboating.
บันไลเกิดแล้วกู โอ้โหไม่ได้เกิดเลยเนี่ย ลำบากจริงๆ โอ้โห โอ้โห บ้าไปแล้ว ผมไม่ชนะมันว่ะ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว คือว่า เฮ้ยไอ้กูตั้งหลักหน่อยดิ โอ้โห ไอ้บอสบ้าเอ้ย
And now there's a new marshal in town.
นี่ แม่งกู ฆ่าแม่งเลย หายไปไหนแล้วเอ้ย กดตัวอี
He hears the whole place groan, but it's too tough to fall.
เยี่ยม จบแล้วใช่ปะ
Might as well check the other side streets before leaving this hole.
ไม่ใช่วะ นี่คือ ไอเทมชิ้นแรก เราต้องไปด่านอื่นอีก โอ้โหโอ้โหมันยังรอกูอยู่ เรียบร้อย เราต้องมาที่บ่อน้ำ เฮ้ยเราไปทางไหนก่อนดีกว่า ทางนี้ก็ได้ โอ้ เฮ้ยมันดูง่ายดีนะ สำหรับตรงนี้ เฮ้ย เรียบร้อย กด
They say even the most rambunctious squirts can be tamed.
ตัว E เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วนี่วะ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ไม่มีว่ะ เรียบร้อยนี่เรียบร้อยหมด ชูครับ เฮ้ย
Them squirts just don't know when to quit.
แผ่นดินสะเทือน โอ้โห อ่ะ เอาไงวะ
He heads for the biggest dump in town,
โอ้โหพื้นสวยพื้น สวย
Scumbag Alley.
โอ้โหมันไม่สวยตรงไอ้อ้วนนี่
Some scumbag still feeding off the city's own trash.
แหละ อ้าวหายไปไหนแล้ววะ อ้าวตกไปไหนอะ ไปไหนหมดวะ เก็บไอเทม
And there he is,
เก็บไอเทม
the oldest scumbag of them all,
กูว่าแล้ว
Gershel.
โอ้โห
The Calamity ain't
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
words for Gershel's sunny disposition.
โอ้โหอ้วนเอ้ย โอ้ยไอ้อ้วน ไอ้เรียบร้อยกดยิ้ว
Kid cuts up Gershel like a vine apple.
โกง ฮะโกง มันเป็นเทคนิคการโกงวิธีหนึ่ง
Old scumbag didn't feel a thing.
เยี่ยม เราต้องเก็บกวาดให้สนิท แล้วโค้ดเราหายไปไหนแล้ววะอยากได้โค้ดกลับคืนมา ดาบ มันตีเร็วก็จริงนะ
The rest of the path is gone for good,
เนี่ย มันไม่หนักแน่นเหมือน ค้อนว่ะ
and his city crest won't bring it back.
ไม่แน่เราอาจจะเจอไอเทมแปลกๆไปกว่านี้ก็ได้ งั้นเราต้องไปก่อนไป ชูวับชู วับชูวับ
He heads for the east side, where Windbag used to keep the local forge.
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยอะไรนะไอเทมอะไรลอยอยู่ เฮ้ยตัว E เย็ด เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เฮ้ยแม่ง นี่ไง หนึ่งเป็นไงอะ มันมีวิธีเว้ย เฮ้ยชัวร์ เฮ้ยแม่งตัวยักษ์
Somehow that old forge is still standing.
โอ้ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Inside the forge,
อ้าว
Key can fine-tune those instruments of his.
อะไรเนี่ย
The little Zulwood oil and that blade shines like a light.
มันช่วยทำ อะไรได้เนี่ย กูไม่รู้ว่ามันช่วยทำอะไรได้ อะไรเนี่ย critical โอเค แบ็ค อันนี้
With a good length of meat gut,
เพิ่มความแม่น
that bow's like new again.
อันนี้
Kid's lifelong friends looking fit to keep on fighting.
damage 50% เอาเข้าไป อ๋อ เป็นการตีบวก แม่ง กูเข้ามาตีบวกไอเทมโดยไม่รู้ตัว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย กูตั้งหลักมั้งดิแม่ง
Kid's ready to go,
อะไรวะ
and his ticket out's right where he started.
แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายกู จับหลักติด อ้าว ตายแล้ว ตายได้ไงวะ เฮ้ย เอาไง เรียบร้อย ไปทางไหนวะ มันมีทางไป อันนี้คือที่ตีไอเทมนะฮะ ทางนี้นะ ไปไม่ได้ แต่เรายังมีทางอื่นนะ มีทาง อื่น
Odd place to find the likes of Percy the Snitch.
คุณปั้นใครไม่รู้
Never much cared for that big wide grin of his.
กู ทุบเลย เอาไปต่อไม่ได้ เฮ้ย กูลืมเก็บอะไร เฮ้ย เดี๋ยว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  บอกกันบ้าง ทีหลังบอกกันบ้าง อะไรวะ ไปทางไหนเนี่ย ไปไม่ได้อะ เฮ้ย มาจากไหนอีกวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวติดติดติด โอเคหมด เอา ทำไมไม่จบสักทีวะ เฮ้ย ทำไงจบอ่ะ เฮ้ย ผมครบแล้วนะเนี่ย ผมว่าไอเทมผมครบแล้วอ่ะ ทำไมกลับไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันบอกให้มาตรงนี้นะนี่ว่ะ
He comes back, just like I knew he would.
โย กลับมาอีกแล้วแม่ง
Core hums in his pack,
กลับ มาแบบไม่สวยงาม
the monument's calling for him.
นะ มาที่ลุงแก่ ลุงแก่ย้ายที่ยืน
The windbags used to be all right, then the calamity took the floor out from under 'em.
โอ เค อะไรเนี่ย หัวใจ ด้วยรักและห่วงใยและผูกพัน อะไร อะไร ได้ตัวอะไรมาเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง โอเคฮะ เราก็จบไปก่อน แค่นี้ก็แล้วกัน ป้า บ๊ายบาย